เพียรที่จะไม่ให้ อกุศลที่ยังไม่เกิด อย่าเกิดขึ้น นี่เราก็เพียรนะ อกุศลที่เกิดขึ้นแล้วรีบละไป นี่เพียรแล้วนะ โยมคิดจะไปทำร้ายคนอื่นโยมไม่เอาดีกว่า นิยมเพียรนะฝืนใจไหมฝืนใจเขาด่าเรามาเราไม่ด่าตอบฝืนใจไหมฝืนใจเขานินทาเรามาเราไม่นินทาตอบ เขาริษยามาเราไม่ริษยาตอบ นะเขาตระหนี่มาเราไม่ตระหนี่ตอบ นะ เขาพยาบาทมาเราไม่พยาบาทตอบ ฝืนใจทั้งนั้นนะ ใครทำได้อย่างนี้พุทธเจ้าบอกเนี่ยทำเครื่องขูดเกลากิเลส โยมกำลังขูดเกลาใจตัวเอง ขูดเกลาความไม่ดีที่อยู่ในตัวเอง ให้มันหมดไป บรรเทาไป ถ้าเราไม่คิดจะขูดเกลา นะอ๋อด่าฉันมาเหรอก็สวนกลับเลยใช่ไหม สวนด้วยวาจาบ้างเรียกว่าทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก ใช้ปากเป็นหอกทิ่มแทงกันนี่ หรือสวนด้วยกายนะอันนี้สวนด้วยกายนี่หนักหน่อยอาจจะติดคุกนะ อันนี้ สิ่งเหล่านี้ ที่โยมทำและฝืนใจฝึก ก็เป็นสัมมาวายามะ มีความเพียรชอบความเพียรที่ถูกต้อง